สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เรามาเช็คดวงคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะค่ะ อันนี้การดูแบบนี้นะคะ เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ก็ไม่อาจจะตรงได้กับหมดทุกคน แต่ก็ถือว่าเราดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตแล้วกันนะคะค่ะก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเราจะมาเริ่มกันที่ไพ่นาคราชค่ะไพ่ใบแรกก็คือไพ่นาคบรรทมค่ะ นาคบรรทมเนี่ยอันนี้มันก็หมายถึงว่าเป็นช่วงแห่งการรอคอย เพราะว่าบรรทมก็คือการนอนใช่ไหมคะการรอคอยเขาบอกทุกอย่างมันจะสำเร็จได้จะต้องใช้เวลาแล้วก็รอคอยค่ะ ยาวนานนิดนึงแต่ว่ามันก็สำเร็จค่ะผู้ใหญ่ยังรักใคร่เอ็นดูค่ะการลงทุนที่เหมาะสมถ้าคนทำอาชีพ ที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะหรือพวกการซื้อที่ดินเก็งกำไรหรือพวกปลูกคอนโดปลูกบ้านให้เช่าเล่นหุ้นถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ นางมุนีค่ะนางมุนีก็ถือว่า เหมือนเป็นฤาษีค่ะฤาษีก็คือจะแบบถือศีลค่ะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเป็นช่วงที่เหมือน ให้รอคอยค่ะเป็นช่วงที่ต้องรอไปก่อนรอจังหวะดีๆ แล้วเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเราค่ะถ้าคนที่บทเรียนเนี่ยจะไปได้ไกล หรืออาชีพอะไรนะคะที่เกี่ยวเหมาะสมเนี่ยพวกเหมือนนักปรัชญาศาสนาหรือว่าพวกนักพยากรณ์ค่ะ ต่อมานะคะนาคจำแรงค่ะ นาคจำแรงก็คือบอกมันเหมือนต้องอดทนนะคะ ค่ะเหนื่อยกับความคิดตัวเองอ่ะค่ะแต่ว่า มันก็ ไม่ได้มีช่วงที่จะได้มีเรื่องของ การ คือเหนื่อยแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะดีขึ้นค่ะการงานที่เหมาะสมก็พวกงานบริการค่ะหรือว่างานสถานบันเทิงหรือพวกธุรกิจสีเทาซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโควิดมันก็จะ ไม่ค่อยโอเคเนาะค่ะตอนนี้เรามาดูกันต่อที่ไพ่ทาโร่นะคะค่ะ เรื่องการงานของคุณจะเป็นยังไง ค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องเครียดทุกข์ใจในเรื่องงานนะคะ มีความไม่สบายใจอาจจะ <coughs> เลข5เนี่ยมันก็อาจจะเกี่ยวกับผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะ จะไม่ค่อยสบายใจ แต่9ถ้วย มันจะเหมาะกับคนที่ทำงานพวก เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะเพราะคนพวกนี้เขาบอกเป็นคนที่ชอบกินหรือถ้าทำร้านอาหารอะไรเนี่ยจะดีค่ะจะเหมาะสมค่ะจะเหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องของการทำพวก ของกินร้านอาหารแล้วจะไปได้ดีค่ะ Strength ค่ะ จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะก็ถือว่าผ่านได้แหละแต่ว่าจะเป็นผู้ชายเนี่ยก็ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าได้เจ้านายที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงค่ะที่ลักษณะจะมีความมั่นใจเด็ดขาดแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็เรียกว่าคนก็เกรงคุณนะคะเพราะคุณสามารถ ลูบหัวสิงโตได้เนี่ยคนเกรงคุณหรือว่าเขาเรียกว่างานทุกอย่างมันจะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองค่ะสำเร็จจากความเขาเรียกว่าอดทนพยายามค่ะหรือว่าเป็นคนที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณแก้ปัญหาเก่งคือเหมือนมีลูกล่อลูกชนได้หมดทุกรูปแบบนะค่ะ คุณอาจจะมีงานสองอย่างนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจให้เลือกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานสมมุติว่า ใครไปสมัครงานใหม่อาจจะมีเข้ามาสองอย่างให้เลือกค่ะว่าจะเลือกที่ไหนดีค่ะหรืออาจจะคุณจะทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่าง หนึ่งถ้วยมันก็จะเข้ากับพวก9ถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยก็จะมีโชคที่เรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินค่ะงานพวกหรือการมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะอาชีพที่เหมาะเนี่ยก็พวกงานบริการงานที่เกี่ยวกับของกินค่ะอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ก็จะมีสอดคล้องกันเนาะค่ะ อสังหาริมทรัพย์หรือพวกการโรงแรมงานบริการได้ทั้งนั้นค่ะแต่ก็ถือว่าดีนะคะมีโชคมีเรื่องการงานดี ค่ะ แต่เหมือนการงานบางคนอาจจะเป็น บางช่วงที่บางคนบางท่านนะคะมีปัญหาการงานแต่ถ้าคนที่ทำงานเขาเรียกว่า ลักษณะพวก มันเดทค่ะ ทำงานหมุนพวกขายประกันขายยา อะไรอย่างเงี้ยเหมือนชีวิตคนอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าไปได้ดีค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเรื่องการเงิน งานแล้วก็ต้องมาเงินนะคะการเงิน คุณเป็นคนเก่งนะคะ ค่ะคนเก่ง หาเงินได้เก่งเพราะว่าคุณมีความสามารถรอบตัวค่ะ มีทุกอย่างค่ะมันอยู่ที่คุณจะใช้ ไอ้ความสามารถนี้ของคุณเนี่ยค่ะ หาเงินได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็บอกหาเงินเก่งคุณก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะ เป็นคนใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ ฤาษี ฤาษีก็การเงินก็จะได้จากพวกเป็นงานที่มัน งานด้านวิชาการ ค่ะงานด้านวิชาการพวกงานที่ใช้ความรู้ความชำนาญเฉพาะทางหรืออีกอย่างหนึ่งบางคนก็หมายถึงว่าฤาษีเนี่ยอาจจะเอาเงินเก่าเงินเก็บมาใช้ เป็นช่วงที่ต้องเอาเงินเก็บมาใช้ได้ หรือฤาษีเนี่ย ก็จริงก็เป็นคนที่สมถะอยู่ถ้าคุณ เหมือนเดือนนี้อาจจะประหยัดหน่อยก็ไปได้ค่ะ อ๋อแต่คุณก็มีโชคนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะอาจจะมีโชคเรื่องการเงิน อาจจะได้เงินโชคแบบโชคจากการทำมาหากินก็ได้หรือโชคจากการถ้าคุณคิดเหมือนจะเสี่ยงค่ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเกณฑ์ได้นะคะมีเกณฑ์ได้เงินค่ะอันเนี้ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยเหมือนกันค่ะก็จริงโดยรวมดีนะหาเงินก็เก่งหาเงินได้ค่ะ หาเงินได้แล้วแถมจะมีโชคอีกนะคะเนี่ยหาโชคเรื่องการเงิน สี่ไม้ การเงินถือว่าคุณค่อนข้างจะมั่นคงหรือว่าเขาเรียกว่าการเงินเหมือนมีการเงินที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินในระดับหนึ่งแล้วค่ะอาจจะมีฐานะหรือว่ามีการเงินที่ดีอยู่ แต่ก็เป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะ ค่ะ มีแต่ค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ต่อมานะคะมาดูความรักคนโสด คนโสดหรืออาจจะเป็นคน มีความรักที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนได้นะคะ คิงเหรียญค่ะ ราชินีดาบ ความรัก The Sun คิงเหรียญคุณคนโสดค่ะอาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามุ่งมั่นขยันทำมาหากินค่ะอยากสร้างตัวสร้างฐานะสร้างการเงินให้มั่นคงค่ะ ก็เลยอาจจะแบบ เลยยังโสดค่ะหรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่า คุณเป็นคนที่เด็ดขาดอยู่นะคะถ้าตัดเป็นตัดอาจจะเคยตัดใครออกไปจากชีวิตคุณแต่เท่าที่ดูค่ะ มันก็ตีได้สองอย่างคุณก็อาจจะยังมีความสุขดีหรือบางคนอาจจะเป็นแม่ม่ายแต่มีลูกแล้วลูกดีค่ะ ก็มีความสุขกับลูกค่ะหรือว่าอาจจะมีเด็ก นะคะ คนอายุน้อยกว่าเข้ามาหาคุณก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นคน ที่เป็นเหมือนเรียกว่า ต่าง ประเทศต่างชาติอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ อ๋อ King of Cups ก็มีนะคะค่ะถึงคุณโสดแต่จะมีเหมือนคนเข้ามา take care มาดูแลมาใจใส่คุณค่ะแต่ว่าต้องดูอีกแล้วค่ะว่ามันเป็นนิสัยเขาหรือว่าเขาพิเศษกับเรา เด็กถ้วยขึ้นอีกนะค่ะก็ อาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาแต่เท่าที่ดูเหมือนความสัมพันธ์ค่ะดูแล้วอ่ะมันยังไม่ค่อยคืบหน้าเพราะว่าถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆค่ะเขาก็บอกว่ามันก็จะแบบเหมือนเด็กๆรักกันอ่ะค่ะมันก็ยังไม่ค่อยไปไกลได้เท่าไหร่ ค่ะ อาจจะ บางคนอาจจะยังคิดตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่เป็นโสดดีไหมค่ะ หรือว่ายังไงหรือว่ารอข่าวใครอยู่ค่ะ คนโสดนะค่ะแต่ก็ถือว่า คนโสดแต่คุณก็มีเงินค่ะ ยังมีคนเหมือน มาดูแลมาห่วงใยคุณอาจจะมีคนเข้ามาค่ะ ก็ แต่เข้ามาแล้วดูมันก็ยังไม่ค่อยคืบหน้า มันยังเหมือนยังต้องศึกษาดูใจกันค่ะ ดูไพ่ Romance Angel นะคะ โอ้ Wedding เลยเนาะ ค่ะ มันอาจจะไม่ได้ว่าก้าวไปถึงการแต่งงานค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีใครเข้ามาบางคนคิดหวังถึงในเรื่องการแต่งงานได้ค่ะ ฮันนีมูน <laughs> โอ้แต่งงานไปฮันนีมูน คนโสดนะคะเนี่ย อาจจะเป็น เรียกว่า เป็นช่วงที่ได้ไปพักผ่อนก็ได้นะคะ คนโสดนะค่ะอาจจะได้ไปพักผ่อนหรือไปเที่ยว very soon จริงดูแล้วโดยรวมๆคนโสดเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาอยู่นะคะ ไม่นานนะไม่ช้าค่ะแต่ก็บอกเหมือนเราต้องเคลียร์แต่ว่ามันก็ตรงกับ Two of Swords เนี่ยค่ะมันก็คือเหมือนมันต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนค่ะว่า คุณต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือน เราต้องการอะไรเขาต้องการอะไรหรือว่าเขาชอบเราไหมเรามีความรู้สึกกันต่อกันยังไง เคลียร์ความรู้สึกกันค่ะมันอาจจะพัฒนาไปต่อได้ มาดูความรักของคน มีแฟนหรือว่ามีคู่แล้วนะคะ10 เหรียญ ก็ถือว่า คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ยถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะค่ะเพราะว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาการเงินก็ มั่นคงค่ะ คนเราบางที การเงินมันก็สำคัญนะคะมันสำคัญแน่นอนค่ะ แต่พอถ้ามีครอบครัวแล้วอยู่กันมั่นคงแล้วมีการเงินที่ดีด้วยมันก็ยิ่งดี แต่บางคนบางคู่นะคะ มันก็อาจจะมีที่เขาเรียกว่าเหมือนปัญหาค้างคาค่ะหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนกันก็ได้นะคะค่ะ หรือเป็นคู่ค่ะก็ได้ทั้งนั้น คืออาจจะมีปัญหาอะไรที่เหมือนมันยังค้างคามันยังเคลียร์กันไม่ได้เคลียร์กันไม่จบ ว่ามันจะเอายังไงกับ ความสัมพันธ์นี้ดีจะไปต่อหรือเปล่า Queen of Wands ค่ะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะก็ถือว่า เป็นคนที่มั่นคงในความรักนะคะค่ะ ถึงอาจจะเป็นคนที่ ชอบทำงานแหละ ค่ะ แต่ว่า เก่งงานค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าเหมือนโรแมนติกหรือไม่ค่อยหวานค่ะอาจจะไม่ใช่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็อาจจะไม่ใช่คนที่ เรียกว่าเหมือนแบบ คอยดูแลเหมือนแม่บ้านอะไรอย่างนั้นแต่เขาจะเป็นเน้นในเรื่องของการทำงานค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องความรัก หนึ่งไม้ก็ยังจับกันไว้อยู่นะคะค่ะหรืออาจจะมีการที่เรียกแค่ว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าทำงานอะไรมีโปรเจกต์หรือว่ามีโครงการที่จะทำอะไรด้วยกัน แต่บางคนบางคู่ มันก็เหมือน อาจจะเป็นตรงกับแฮงแมนนี่พอดีนะคะ คือเหมือนความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าจะอยู่จะไปจะรักจะเลิกค่ะมันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งค่ะมันความสัมพันธ์มันรู้สึก ช่วงนี้อาจจะผะอืดผะอมหน่อยนึงค่ะ จัดเมนแต่ดูแล้วเหมือนคุณกับเขาก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าคู่ที่มันหนีกันไม่พ้น ค่ะ สุขทุกข์ มันก็อยู่แต่ชะตากรรมแต่ละคน คุณกับเขาอาจจะเคยมีกรรมร่วมกันมาผูกพันกันมาในอดีตชาติมันก็ยังต้องมาพัวพันกันบางคนนี่ก็เรียกว่า ค่ะ รักรักเลิกเลิกหรือว่าเลิกเลิกกันไปเป็นนานเป็นปีก็ยังต้องกลับมาหากันมันตัดกันไม่ขาดถึงมีปัญหาอะไรกันค่ะ อันนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก Make the effort ความมันเหมือนความรักมันก็มีการต้องใช้ความพยายามนะคะบอกความรักที่ยิ่งใหญ่มันมีค่าต่อการที่จะเดินก้าวต่อไปค่ะ <laughs> เมื่อกี้มันน่าจะสลับกับคน มีโสดนะค่ะแต่นี้เขาบอกว่า this can be the one ค่ะอันนี้เขาบอกก็เป็นไปได้นะคะคนที่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ว่าคุณได้พบ คนที่ เหมือนคู่ค่ะคนที่คุณค้นหาตามหามาได้เจอแล้วค่ะ คนนี้แหละค่ะ engagement อันนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับคนที่เหมือน เป็นแฟนกันนะคะ ก็อาจจะมีการตกลงเหมือนการที่ตกลงปรงใจมั่นหมายอะไรกันค่ะอาจจะคิดลงหลักปักฐานอะไรกันเนาะค่ะ ต่อมามาดูที่เรื่องของสุขภาพ สุขภาพสามดาบต้องระวังนะคะ ระวังเกี่ยวกับโรคเลือด หัวใจความดันโลหิตหรือพวกเกี่ยวกับภูมิแพ้ทางผิวหนังได้ค่ะ หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรอย่างนั้นเนาะ กงล้อ กงล้อก็เหมือนมันก็อาจจะบางทีบางคน เป็นโรคสุขภาพอาจจะเป็นโรคเก่าที่มันวนกลับมาค่ะหรือเขาเรียกว่า บางทีเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็หาย ค่ะ เพราะมันมาไปมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นทางด้านจิตใจมากกว่านะคะ อาจจะเป็นช่วงเหมือนอารมณ์จิตใจอารมณ์แปรปรวนค่ะ วีนเวียงง่ายวีนเวียงง่ายค่ะหรือบางครั้งจิตใจมันรู้สึก มันขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของจิตใจอ่ะค่ะ ต่อมาดูนะคะไพ่ self-care ดูแลอะไร เสริมนะคะ drink tea อาจจะบอกให้นั่งจิบน้ำชายามบ่ายก็ได้นะคะแต่ถ้าคนไม่ทานชาค่ะก็อาจจะหาเครื่องดื่มอะไรที่เหมาะสมกับตัวเรา sweet ให้หาทานของหวานบ้างอาจจะบางทีชีวิตช่วงนี้ขาดความหวานถ้าสำหรับคนไม่เป็นเบาหวานนะคะก็ลองหาขนมหวานเค้กหรือเบเกอรี่อะไรที่ มันรู้สึกทานแล้วมันให้มันเพิ่มพลังนะเพิ่มน้ำตาล ก็คืออาจจะแบบทำให้มีความสุขอะค่ะของหวานๆสิ่ง ร้องเพลงนะร้องเพลงบ้างก็ได้นะคะ ร้องคนเดียวอยู่ในบ้านเราก็ร้องเพลงค่ะหรือเดี๋ยวสมัยนี้มันก็มีนะคะที่ว่าร้องเพลง ที่จัดไปในตามแอปเนี้ยค่ะก็เป็นการผ่อนคลายชีวิตของเราได้อย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะก็จบคำทำนายนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ